สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ ก็สิมาแต่งหน้าก่อนออกไปเฮ็ดงานให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ จุราเซรั่ม อุ้ยมันก็บ่ชัดเนาะ นี่กล่อง นี่ ขวด เห็นบ่อ่ะ อาจสิบูบูบาบาเพราะว่า ไฟบ่ค่อยอันนี้แหม ไฟบ่ค่อยแห้ง มันเป็นไฟตะเกียบน้อยๆหลอดน้อยๆสิมาการันตีว่าใช้จริงค่ะ อืม อืม ทาบางๆ ทา ทาก่อนแต่งหน้าค่ะ ทาเช้าเย็น อืม แล้วก็สิถูให้มันแห้ง ทาก่อนแต่งหน้า ตอนทั้งแรกเราก็บ่ได้แต่งหน้าเราก็อาบน้ำ แล้วเราก็มาทา แล้วก็สิพักให้มันเย็นก่อนแป๊บหนึ่ง มื้อนี้กลุ่มๆฟ้ากลุ่มฝน จะสิไปทางใด มาแต่งหน้าให้เบิ่งก่อนค่ะ การันตีว่าใช้จริง เห็นบ่แค่ทาไปก็เหลื่อมภาพภาพแล้วค่ะพี่น้องนี่ เนาะนี่ อาจสิบ่ชัดก็ต้อง ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ ทาให้เป็นอันนี้ก่อน อืม อืม ยังแบบบ้านๆเลยนี่แหละค่ะพี่น้องบ่ต้องไปอันนี้ อ่า ให้แห้งก่อนแป๊บหนึ่ง บำรุง ช่วยกระชับรูขุมขน สิวฝ้าตุกกะ จางลง อืม ตัวนี้ <laughs> นี่ อันนี้สาวเจ้ยถูพัดลมเลยนี่ ถูพัดลม แล้วทีนี้ก็สิมาทาครีมกันแดด ก่อนเข้าโคกเข้าป่าก่อนลงทงลงทาค่ะพี่น้อง เคล็ดลับ นี่ สั่งได้ค่ะ นี่สั่ง ทางสาวเจ้ย เพื่อนๆ YouTube ใช้กันเยอะแยะ แบบว่าก็สิแนะนำว่าเพื่อน YouTube ใส่กันเยอะแยะหย่อนอีหยัง คอนเทนต์ส่วนมาก เขาโคกเขาป่าลงทงลงทา หากินหาอยากจังซี่นะ นี่จำเป็นต้องใส่ค่ะ แล้วก็ ทาแล้วก็ทาครีมกันแดดค่ะ เบิ่งติล่ะเบิ่งสาวเจ้ยทาก็บ่ได้ทาอีหยังที่มันแบบ ยุ่งยากอะนะ นี่ส่ำนี้ คันผู้ใดใส่แป้งพับนำก็แฮ่งแต่สิดีติดอยู่นาน แต่สาวเจ้ยก็สิใส่อยู่ค่ะ เพราะว่ามันสิได้อยู่ด้นเนาะ มันสิได้ติดทนนานทั้งวันจังซี้นะ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง คอบ่ได้ทาเด้อค่ะ เอาหน้าไว้ก่อน เพราะว่าคอนี่จั่งใดเราก็ใส่เสื้อนั่นนะ ย้านมันเปลือง คันย้านมันเปลืองจังซี้นะ <laughs> เว้าง่ายๆเถาะ คันย้านมันเปลืองเราก็ใส่ทาแต่หน้า นี่ เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ สั่งได้ค่ะ จุฬาเซรั่ม อาจสิบ่ชัดแต่กะคันแม่นทักมาสาวเจ้ยก็สิส่งรูปให้เบิ่ง นี่ โอ้ กล้องมันก็สิ นี่ หน้ากล้องเนาะค่ะเนาะ นี่แหละ ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องสั้นๆ ก็บ่ได้ให้เบิ่งตอนใส่เสื้อผ้าดอกเนาะ แต่ข้อนี่ก็คือว่าทาครีมถนอมผิวธรรมดาอิหยังก็ได้แล้วก็เอาแป้งโพะเอาจังซี้นะ อือ ก็ย้านมันเปลืองจังซี้นะ ประหยัดประหยัด อย่าลืมหามาใช้เด้อค่ะ นี่ สั่งสาวเจ้ยก็ได้ค่ะ จุฬาเซรั่ม รักษาสิวฝ้าตกกระ ช่วยให้รูขุมขนกระชับ ลิปสติกก็จะค่อยไปทาอิหยังก็จังซี้ แป้งพับก็จะค่อยไปทาเสริมก็ได้ ว่าซั่นก็เอาแป้ง แป้งฝุ่นโปะโปะโปะ เปะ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 จังซี้ก็ได้ เอาละค่ะ อุ๊ย สวัสดีค่ะ อาบน้ำแล้วตอนเช้าสิไปเฮ็ดงานแล้วได้บัดนี้ ไปหาหยังบุ ไปรอลุ้นค่ะ